แล้วตรงบ้านคุณบีนี่เป็นพื้นที่ราบลุ่มต่ำด้วยใช่ไหมพระราม 3 ตรงนั้นนะเนาะเป็นเหมือนติดสมุทรปราการใกล้ๆสมุทรปราการที่น้ำท่วมอยู่
พระราม 3 นั่นแหละครับใช่ ใช่คือ ตรงๆเลยก็คือถ้าไม่มีการ สร้างคลองลัดโพตรงนั้นนะของในหลวงนะครับรัชกาลที่9ของเราเนี่ยล้นเกล้าล้นกระหม่อม
อืม ครับ อืม
เละครับตรงนั้นคือคลองลัดโพนี่เปิดเร็วมาก
ครับ
คือถ้าไม่มีคลองลัดโพเนี่ยมันจะยับตั้งแต่ปี54แล้ว
อืม
โอ้ไปแน่ๆนะตอนนั้นเพราะมันปิ่มทุกวัน
ถือเป็นโครงการที่มีประโยชน์และมีความสวยงามด้วยนะ
ปิ่มจริง ใช่
โอ้โหคนไปออกกำลังกายกันได้ด้วยใต้นั้น
นะฮะโหสวยงาม แล้วก็ตรงบ้านผมเลย
นะโอ้โห
ก็ใช่ครับสุดยอดจริงแล้วก็ เรื่องที่เขาเล่ามากันนะ
อืม
ว่ามีคนที่ไปเจอพระองค์ท่าน
อืม
ตอนที่มาดูตอนตีหนึ่งตีสองที่มากลางคืน ก็คือน้าที่เคยเป็นมัคทายกที่วัดที่ผมไปบวชที่ไปทักไปถามว่า ลุงลุง มาทำอะไรตอนกลางคืนเนี่ย <laughs> คือเห็นข้างหลังแล้วมาคนเดียวนะ
เป็นเรื่องจริงใช่ไหม
เป็นเรื่องจริงนะก็บอกว่าหันมาก็บอกว่าเนี่ยมาดูน้ำหน่อยมาดูอะไรกันตีหนึ่งตีสองพอหันมาลุงเป็นลมเลย <laughs> นะฮะก็ เดินทางมาถึงวันนี้แล้วก็ ฝนเนี่ย มันน่าจะเป็น depression นะพี่นะฮะ depression ที่หนักมานะฮะก็ถ้าเทียบกันตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
ฝนเจอ depression 3ลูก
อืม
ปรากฏว่า น้ำที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันเร็วมากนะพี่นะฮะลงมานะแล้วก็คือน้ำตาไหล
คุยเรื่องท่านแล้ว ปลื้มใจวะ
<laughs> ใช่ที่เดือน้ำตาไหลนะก็เรียกว่าที่ญี่ปุ่นก็เคลียร์เร็วแต่ที่ไทยนี่ตรงนั้นเนี่ยถือว่ามาเคลียร์เร็วมากเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยชาวบางกระเจ้าตรงนั้นเนี่ยอยู่ยากครับแล้วก็อยู่ลำบากนะครับอยู่ลำบาก
คุณบีที่คุยเรื่องนี้ทำไมเนี่ย เฮ้ย
พอผมเห็นพี่เดื่อปุ๊บผมต้องเข้มแข็งขึ้นมาหนึ่งคนไง <laughs> นะฮะก็เดี๋ยวแฟนๆส่งข้อความมากันเริ่มเหมือนเดิมนะคุณปั๊ม
ครับผม
นะฮะก็ ต้อนรับทุกท่านนะฮะกับการกลับมาของผมด้วย
เดี๋ยวอ่านช่วงแรกนิดนึงนะฮะ
<laughs> นี่
คุณบีเร็วมากทำให้ผมร้องไห้
โอ้พี่บีเนี่ย